สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำขาตั้งสามขาค่ะค่ะซึ่งวันนี้ที่เรานำมานะคะจะเป็นยี่ห้อ BOSCH ค่ะค่ะจะเป็นตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น BT หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะค่ะตัวนี้นะคะจะมีเกลียวหมุนนะคะที่มีขนาด หนึ่งส่วนสี่ นิ้วค่ะค่ะตัวนี้นะคะวัสดุนะคะจะทำจากอลูมิเนียมค่ะค่ะมีขนาดเบานะคะและมีความแข็งแรงค่ะค่ะตัวนี้ค่ะจะมีขนาดความสูงนะคะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะค่ะเราสามารถปรับขนาดความสูงนะคะได้ด้วยกันทั้งหมดสามระดับค่ะ ค่ะสำหรับระดับแรกนะคะจะมีขนาดความสูงนะคะอยู่ด้วยกันที่ ห้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ค่ะถ้าเรานะคะต้องการจะทำการปรับระดับความสูงเพิ่มนะคะให้เรานะคะทำการคลายล็อกนะคะตรงนี้ออกค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะมีขนาดความสูงเพิ่มมานะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเซนติเมตรค่ะค่ะต่อมานะคะถ้าเรานะคะต้องการจะทำการปรับระดับความสูงเพิ่มนะคะค่ะให้เรานะคะทำการคลายล็อกตัวบนออกนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะตัวด้านข้างนะคะจะเป็น clamp lock ค่ะค่ะเราสามารถคลายล็อก clamp lock ตัวนี้ออกนะคะแล้วก็ทำการยืดนะคะตัวนี้ขึ้นนะคะ ค่ะด้านข้างนะคะจะเป็นด้านหมุนนะคะ ปรับขนาดความสูงได้นะคะ ขานี้นะคะเขาก็จะสูงนะคะด้วยกันนะคะทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ค่ะเราสามารถปรับลงได้นะคะโดยการหมุนตัวนี้ออกค่ะ ค่ะส่วนด้านข้างนะคะจะมีลูกน้ำฟองกลมค่ะค่ะและด้านขวาตัวนี้นะคะจะมีลูกน้ำระดับฟองยาวอยู่นะคะ ค่ะโดยตัวนี้นะคะเราสามารถโยกนะคะหรือว่าปรับระดับได้นะคะค่ะสำหรับขาตั้งสามขาตัวนี้นะคะจะเหมาะกับเลเซอร์นะคะด้วยกันทั้งหมดหลายรุ่นนะคะค่ะยกตัวอย่างนะคะจะเหมาะกับเลเซอร์วัดระยะ BOSCH จี แอล เอ็ม ห้าสิบ ค่ะค่ะเลเซอร์วัดระยะ BOSCH จี แอล เอ็ม แปดสิบ ค่ะค่ะและเลเซอร์กำหนดจุดนะคะ BOSCH จี พี แอล ห้า ค่ะ ค่ะสำหรับขาตั้งสามขาตัวนี้นะคะมีราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะค่ะสินค้านะคะรับประกันอยู่ที่หกเดือนค่ะค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจค่ะสามารถแวะเข้ามาเลือกรับชมสินค้าก่อนได้ค่ะค่ะร้านเรานะคะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทอยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนค่ะค่ะหรือว่าลูกค้านะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะค่ะและลูกค้านะคะสามารถแอดไลน์ค่ะเพื่อสั่งซื้อสินค้าได้ค่ะที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ